ตอนรับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการขอไปครับช่วงที่2ของรายการตีฆ้องร้องข่าวกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
เมื่อกี้คุยเรื่องจราจรอยู่นะช่วงท้ายแล้วขออภัยด้วย
โอโอโอนะคะอ่ะมาที่เรื่องนี้
อ่ะช่วงนี้มาเริ่มกันที่แต่ละเขตก่อน
ดีค่ะ
เริ่มที่เขตบางรักแล้วกันนะครับ
เออชอบเขตนี้ค่ะอืม
ครับผมเขตก็ชอบเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
มีการแก้ไขไฟฟ้ารั่วใต้ทางเท้าจะเป็นอย่างไรเชิญชมได้เลยครับสำคัญนะถ้าไฟรั่วแล้วช่วงนี้หน้าฝนด้วย
ค่ะ เออเออ โอ
อาจจะมีการ
้
spark เข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อย
เออโอ้โอ้นึกถึงเพลงนี้เลยอ่ะมันเหมือนเป็นฟลอร์เต้นเลยอ่ะเออ
สักหน่อยไหมฮะ ผมร้องนะแล้วพี่เต้นนะ
ไม่เอาไม่
ไม่ได้เหรอเสียภาพลักษณ์ใช่ไหม
ไม่ได้เปล่าเต้นไม่ออก
จริงเหรอเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อย
เออ เออเอออย่างนี้เลยโดนช็อตแต่มันถ้าช็อตจริงมันไม่มันอย่างนี้นะ
อ่ะ มันจะไม่มันจะกึ
นั่นน่ะสิ <laughs> โอ้อันตรายค่ะ
กมันจะ หัวฟูได้นะครับอ่ะไปดูข่าวนี้กันเลยนะครับ
ค่ะ
สำนักงานเขตบางรักนะครับส่งพี่ๆเจ้าที่ฝ่ายโยธาตรวจสอบไฟลุกไหม้สายไฟใต้กระเบื้องทางเท้าบริเวณหน้าอาคารชาร์เตอร์สแควร์สาทรเหนือครับซึ่งได้ประสานแจ้งให้เจ้าหน้าที่นั้นนะครับจากการไฟฟ้านครหลวงเขตคลองเตยเข้าตรวจสอบพบว่าเป็นกระแสไฟฟ้ารั่วจึงได้แก้ไขปัญหาไฟฟ้าให้แต่ละกลุ่มงานนะครับให้กลุ่มงานระบายน้ำได้จัดซ่อมทางเท้าเสร็จเรียบร้อยนะครับซึ่งถ้าใครพบปัญหาแบบนี้นะครับก็ให้แจ้งทันทีเพราะว่านี่คืออันตรายมากๆโทรแจ้งเลย1555นะครับทันทีเลยนะครับยิ่งช่วงนี้หน้าฝนนะฮะการที่เกิดไฟรั่วนั้นส่งผลกระจายถึงวงกว้างด้วยเราอาจจะไม่เป็นไรเพราะว่าเรานั้นใส่รองเท้าอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นหมาแมวที่เดินผ่านนั้น
ค่ะ เออ ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะ ถูกต้อง อุ้ย
เข้าตรงๆช็อตตายได้นะครับ
โอ้นะคะอันตรายโอ้โอคุณพีพูดถึงนี้นึกภาพออกเลยนะคะพี่ๆเขาก็เลยไปดูแลแก้ไขอ่ะ
คือเรามีรองเท้าไงมันจะเป็นฉนวนกันไฟฟ้าระดับหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะแต่ก็มีนะบางทีแบบว่าเราเดินเท้าเปล่าอ่ะ อืมก็มี
พี่คนบ้าเดินเท้าเปล่าถนนอย่างนี้ คนบ้าใช่
<laughs> เออมีแล้วบางทีแบบอาจจะแบบบางคนบ้าน
บางคน
บางคนบ้านใกล้เรือนเคียงไงคือแบบว่าเอออยู่หน้าบ้านก็เดินออกมา <laughs> คือไม่รู้ตัวเองเป็นคนชอบเดินเท้าเปล่า
พี่จริงเหรอ
จริง
สมมติบ้านพี่เนี่ยอ่ะมีคนมาพี่ก็เท้าเปล่าเหรอ
เออ จริงๆแบบสมมติพี่จะเดิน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 
ไม่ดำเหรอเท้าพี่ไม่ดำเหรอ
ก็ชอบนะ
เรื่องจริงหรือมุกเนี่ยพี่
<laughs> พูดจริงๆคือบางทีเป็นคนแบบไม่รู้เป็นอะไรตั้งแต่เด็กแล้วว่าขี้เกียจใส่รองเท้าบางทีจะไปทิ้งขยะหน้าบ้านหน้ารั้วอย่างเงี้ย
สมมติขยะอยู่ตรงสมมติผม
ขี้เกียจ เออขี้เกียจไปหยิบรองเท้าอ่ะเออเออเออ
เป็นถังขยะแล้วกัน พี่เดินมาอย่างเงี้ย
ก็เดินมาเดินมาไม่ใส่รองเท้าแล้วก็ทิ้งแล้วก็เดินกลับเข้าบ้าน
เท้าพี่ไม่ดำเหรอเวลาเข้าบ้าน
ไม่รู้ไม่ได้ดู
ใครกวาดบ้านพี่เนี่ยน่าสงสารมากเลย คือ
พระก็ไม่ใส่รองเท้าพระบางรูปอ่ะเออ
ใช่ ถ้าเกิดท่านบิณฑบาตยามเช้าแล้ว
ถูกต้องเอออันตรายสงสารท่าน
ไฟรั่ว หรือน้องๆเด็กๆแล้วกันที่ขายพวงมาลัยเงี้ย
เออ
ไม่มีรองเท้าใส่กัน
ใช่หรือเด็กเล็กๆอ่ะบางทีแบบไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
วิ่งเล่นกุดิกกุดิกกุดิก ไฟช็อตตายได้นะครับผม
ใช่แล้วนะคะ
ก็ตรวจสอบด้วยแล้วกันนี่คือข่าวแรกไฟฟ้ารั่วเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อยนะครับผม
อันตรายจริงๆแต่ตอนนี้พี่เขาแก้ไขให้เราเขตบางรักนะคะ
แก้แล้วไม่ช็อตแล้วนะ
ไม่ช็อตแล้วค่ะ
ไม่ spark ด้วย
ไม่ spark แล้วนะคะอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่สำนักงานเขตปทุมวันบ้างเดี๋ยวไปดูภาพกันเขาไปล้างทำความสะอาดพื้นที่นะคะนี่เลยค่ะจัดส่งพี่ๆฝ่ายรักษาความสะอาดนะคะไปล้างทำความสะอาดจุดพักขยะล้างจริงๆเห็นภาพเลยเห็นละอองน้ำ
โอเค ล้างให้ออกล้างให้ออกเอาต่อเลยพี่ ผมไม่ขัดแล้ว
ก็ล้างทั้งทางเท้าผิวการจราจรที่คุ้นไหมคะเราต้องคุ้นจุดนี้มากมันเป็นที่ที่เราเดินกันประจำเลย
ผมไม่เคยเดินสยามผมเดินแต่แถวแบบตะวันนาบางกะปิอะไรเงี้ยฮะ
เป็นวัยรุ่นตอนปลายถ้าตอนต้นก็จะไปเดินสยามพอตอนปลายเริ่มก็ตะวันนาเหมือนกัน
อ๋อ แล้วพี่เดินตรงไหนฮะ โอเคครับพี่
นะคะหน้าสยามสแควร์นะคะปทุมวัน
สแควร์ครับพี่
เขาก็ไปล้างทางเท้าจุดพักขยะป้ายจราจรล้างมันทุกอย่างที่ล้างได้อะไรสกปรกพี่เขาล้างให้หมดเลยนะคะเห็นการปฏิบัติงานแบบนี้แล้วก็ต้องพูดคำเดียวว่ากดไลค์ให้เลยค่ะ
โอเคนะครับผม ขอแปลงเพลงสักหน่อยดีกว่า
ได้ค่ะ
ล้างให้ออกล้างให้ออกขอล้างคราบสกรกจากปทุมวันให้ออกเห็นมันดำบ่อยๆฉันก็คัดหน่อยหน่อย
บ่อย หน่อยหน่อย
แค่นี้แหละ
พอไปได้น้ำขุ่นๆ
พอไปได้ เพลงใครเอาเพลงอนันต์บุญนาค
พี่อนันต์บุญนาค
โอ้เก่ามากเลยอ่ะเพลงนี้ อ่ะจากข่าวการล้างไปดูการซ่อมบ้างคราวนี้ไปเขตคลองสามวาการซ่อมผิวการจราจรกันบ้าง
ค่ะ ดีค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้เพลงเก่าเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ จริงค่ะ
สำนักงานเขตคลองสามวาครับมอบหมายฝ่ายโยธานะครับโดยหน่วยเบสดำเนินการซ่อมผิวการจราจรบริเวณถนนนิมิตรใหม่นะครับใกล้ทางเข้าถนนวัดสุขใจ
ค่ะ อืม
บรรเทาความเดือดร้อนและก็ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับที่ใช้เส้นทางช่วงนี้มีข่าวซ่อมแซมผิวถนนค่อนข้างบ่อยนะครับเพราะว่าหน้าฝนอาจจะมีการพังบ้างในบางที่นะครับก็บางที่ก็น้ำท่วมขังไปกัดเซาะก็ถ้าเกิดใครพบเจอนะครับผมผิวจราจรชำรุดก็สามารถโทรแจ้งได้ที่เบอร์1555นะครับผม
อืม ค่ะ อ่ะ อืม ใช่ค่ะซ่อมผิวการจราจร1555นะคะแต่ถ้าผิวหน้าของคุณเป็นหลุมเป็นบ่อ
โทรหาคลินิกต่างๆก็เลยแล้วกัน
โทรหาใช่ ค่ะนะคะ
อันนี้เขาใช้แอสฟัลต์ คือเป็นอุปกรณ์ที่ผสมแล้วระหว่างยางมะตอยและก็อุปกรณ์ต่างๆจะใช้เวลาในการซ่อมแซมสั้นกว่าเอายางมะตอยมาราดเหมือนเดิม
แอสฟัลต์ ค่ะ นะคะ
นี่เป็นความรู้นะ
โอ้เป็นเทคโนโลยีโอ้สุดยอดเลยอ่ะเราพี่ก็อ่านอยู่ด้วยพี่ไม่รู้เลยคืออะไรอ่ะ
อ่านทุกวันเลยเนี่ยเอาแอสฟัลต์เนี่ยมา สุดยอดเลย เขาเพิ่งบอกว่าวันคืออะไร
อ๋อโอเค
เอามาเทแล้วก็กลบเนียนมาก
นะคะ
ซ่อมถนนได้ซ่อมผิวหน้าไม่ได้
ไวกว่าคือแอสฟัลต์ไม่สามารถทำกับปฏิกิริยากับหน้าเราได้นะคะมันอันตรายมากนะคะ
ใช่นะครับผม จากข่าวของแต่ละเขตไปข่าวของพี่ๆดับเพลิงกันเลยครับ
พี่ฮีโร่พี่ฮีโร่นะคะสถานีดับเพลิงต่างๆไปเริ่มต้นกันที่สถานีดับเพลิงธนบุรีกับเหตุนี้ต้องบอกว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะไปดูภาพกันค่ะ
กรุงธนบุรีนามนี้
เป็น เหตุเพลิงไหม้โอ้โหดูภาพนะคะน่ากลัวทีเดียวคือเกิดขึ้นนะคะตอนกลางค่ำกลางคืนด้วยนะคะที่เราเห็นอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นบ้านไม้ติดกันหลายๆหลังด้วยคุณพีเป็นบ้านสำหรับพักอาศัยนี่แหละค่ะต้นเพลิงนี่เกิดขึ้นที่ชั้นบนแล้วมันก็ลามเสียหายทั้งหมด2หลังเลยนะคะลุกลามฝาผนังบ้านที่อยู่ข้างเคียงกันด้วยนะคะแต่เขาบอกบ้านข้างๆเนี่ยยังเสียหายเล็กน้อยแต่บ้านต้นเพลิงเนี่ยโอ้โหเสียหายหนักมากนะคะความเสียหายเนี่ยกินพื้นที่ไปประมาณ60ตารางวารถดับเพลิงของสถานีดับเพลิงธนบุรีนะคะเข้ามาใช้น้ำดับเพลิงจนสงบแต่มันมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะเพราะว่าเพลิงมันโหมค่อนข้างรุนแรงมากคนที่ได้รับบาดเจ็บท่านแรกอายุเยอะแล้วนะคะ72
ดังไปโออะไรเนี่ย โอ้โห
ปีคือเป็นลมล้มหมดสตินะคะแต่ว่าอาสาสมัครเนี่ยนำไปส่งศิริราชแล้วส่วนคนที่2อายุ45 ปีนะคะได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อมือข้างขวาเจ้าหน้าที่นะคะอาสาสมัครก็ส่งที่โรงพยาบาลตากสินสันนิษฐานเบื้องต้นเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่แผงควบคุมระบบไฟฟ้าอีกแล้วนะคะ
อันตรายมากนะครับผม
นะคะ
วันนี้มีข่าวเรื่องของเกี่ยวกับการดับเพลิงพอสมควรเหมือนกันนะฮะเราไปต่อที่ข่าวต่อไปนะครับเป็นการระงับเพลิงไหม้ปกติเราจะมีการนำเสนอข่าวดับเพลิงแค่วันละข่าววันนี้ขอ 2ข่าวเลยแล้วกันนะครับคราวนี้พี่ฮีโร่นะฮะไปดับเพลิงกันที่บริเวณนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แถวแถว
อ๋อ
กับเขตลาดพร้าวนะครับเป็นพี่ฮีโร่ดับเพลิงบางเขนนะครับ
ค่ะ โอ้
ช่วงที่ผ่านมานะฮะมีเพลิงไหม้รถยนต์แล้วก็เพลิงไหม้บ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เกิดจากอะไรอันนี้เป็นเพลิงไหม้รถยนต์นะครับหน้าโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงสาขาเลียบด่วนรามอินทรานะครับ
อืม อืม ค่ะ
ถนนประดิษฐ์มนูธรรมแขวงลาดพร้าวเขตลาดพร้าวนะครับ
อ่า
ที่เกิดเหตุเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลยี่ห้อโตโยต้าวีออส
อืมอืม
เลขทะเบียนกท8289ราชบุรีสีดำเทาตอนนี้ไม่เห็นว่าสีอะไรแล้วนะครับผม้
ค่ะ โอ
คือใช้น้ำมันเบนซินและแก๊ส LPG เป็นเชื้อเพลิงสังเกตจะเป็นรถที่ใช้แก๊สส่วนใหญ่ที่จะมีการเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับเพลิงเนี่ยลุกไหม้ห้องยนต์เครื่องยนต์เสียหายนะครับและกระจกหน้าแตกเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่แผงควบคุมระบบไฟฟ้า
ค่ะ อ่ะ อืมอืม ค่ะ อืม
ไม่มีผู้เจ็บและเสียชีวิตนะฮะแต่ว่าก็วอดทั้งคันนะครับ
ค่ะ โอ้โหนะคะโอ้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันนะนั่นน่ะสิคะโอ้ความเสียหายค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ
ดีว่าแก๊สไม่ระเบิดนะ ต้องทำประกันไว้นะครับไม่งั้นก็ศูนย์เลยนะฮะ
อืม ใช่ อย่างที่คุณพีเคยบอกอะคือรถที่ใช้2ระบบอะคือเบนซินด้วยแก๊สด้วยหรือรถที่ไปติดแก๊สอะไรทั้งหลายก็ตามนะคะต้องเช็คเป็นพิเศษนิดนึงเนาะ
คือแก๊สเนี่ยก็ยี่ห้อต่างๆแล้วกันนะฮะมีมากมายเลยสัก
อืม อืม
3-4 ยี่ห้อที่ดังๆเขาก็มีการรับรองแต่ถ้าเกิดเราตรวจเช็คด้วยตัวเองเราก็ไม่ต้องเสียเวลามาเคลมประกันมาเปลี่ยนรถมารอรถอยู่นะครับก็ให้รถใช้ได้ต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืมนะคะ ใช่ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยจริงๆอะนะคะด้วยความห่วงใยอะมาต่อกันที่เรื่องราวเบาๆกุ๊กกิ๊กจุกจิกคลุกคลิก
นะ อะไรเหรอคะ
มากๆคือเป็นเรื่องของงูเหลือม น้องพี่
มันเบาตรงไหนพี่
<laughs> มันเบาเพราะว่าสถานที่ที่มันเลือกเข้ามันคือโรงเรียนของพวกเรา
ที่ไหนอะครับ โรงเรียนอะไรอะครับ
อนุบาลกุ๊กไก่
กุ๊ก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 
<laughs> นี่พูดจริงนะเนี่ยที่เราเคยเล่นกันตอนเด็กๆอ่ะ
น้องไก่ มีจริงเหรอ
มันมีจริงๆอนุบาลกุ๊กไก่
พี่ มีจริงเหรอชื่อนี้
มีจริงๆนะคะนี่เลยอนุบาลกุ๊กไก่อันนี้ที่เราเห็นคือพี่ๆเด็กนักเรียนไม่ใช่พี่ฮีโร่
ไม่ใช่แล้วพี่ อันนี้พี่ดับเพลิงพี่ฮีโร่นะฮะ
จากสถานีดับเพลิงคลองเตยนะคะพี่เขาไปจับน้องเหลือมเข้าไปทำไมอ่ะอนุบาลกุ๊กไก่
คือบางทีเราบอกว่างูเนี่ยชอบเข้าไปโรงเรียนมัธยมมันข้ามขั้นไป
อืม เออ เออเออ
ควรจะเริ่มจากอนุบาลก่อนจะได้เรียนได้ถูกต้อง
<laughs> ใช่ ถูกต้องต้องท่อง กอไก่ถึงงองูให้ได้ก่อน
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราคอควายเข้านา
คอควายเข้านาคอคนขึงขังคอละคังข้างฝางองูตัวเราเอง
ไม่ใช่
งองูใจกล้า
ถ้างูทั้งงองูเราเองอย่างนี้เหรอ
เออ กลับไปเรียนเนอร์เซอรี่ใหม่
เออเฮ้ยสมัยนี้ท่องงี้ป่ะพี่เด็กสมัยนี้
ดูเด็กเขาบอกว่าเด็กไม่ได้ท่องแบบเราละ
จริงเหรอ
เคยดูคลิปคุณทวดที่อายุ 80-90 ปีอะที่แกท่องอะแกก็ท่องไม่เหมือนรุ่นเรานะ
อ๋อ
เชื่อป่ะอย่างรุ่นเราจะร้องอะไรก็ไก่โย่ขอไข่
ไม่ใช่แล้วพี่แล้วเราเนี่ยคือกอเอ๋ยกอไก่นี่แหละเมื่อกี้
กอเอ๋ยกอไก่
หรือเวลาท่อง ABC ของพี่ท่องไง
A apple B bird นก C cat แมว
จริงเหรอ รุ่นผม A B C D E F G H I J K L M N
ทำไมมันสั้นอย่างนั้นน่ะ
เราต่างกันแล้วล่ะพี่
เฮ้ยแต่เรารุ่นเดียวกันที่จำได้
เอาพี่แกเอาผมกับพี่ งูเข้ากุ๊กไก่นะครับผม
ค่ะเข้าจริงๆคือโรงเรียนนี้อยู่แถวพระราม 4แต่ตอนนี้ทั้งเด็กทั้งครูปลอดภัยแล้วพี่ฮีโร่ไปจับน้องเหลือมให้ละ
คืองูจะไปกินไก่เปล่าแล้วอ่านอนุบาลกุ๊กไก่อ๋อต้องมีไก่เยอะ
นั่นน่ะสิ นี่มัน advance มากเลยนะ
ก็เลยเข้าไปในอนุบาลกุ๊กไก่
นั่นน่ะสิถ้ามันถึงขั้นอ่านออกแล้วมันน่าจะคิดได้นะ
ไม่ใช่
<laughs> มันเป็นชื่ออนุบาล
อนุบาลอ่านแค่กุ๊กไก่ไงคืออะไรคือไก่ไปเลย
เออ อาจจะเป็นโรงเรียนของไก่ ก็เลยเข้าไปกิน
อ๋อไก่เยอะอาจจะไม่รู้โรงเรียนอนุบาล
ถูกเหมือนคุณพี่อ่ะเฮ้ยไก่เยอะเข้า
โอเค อะไรอะไรอะไรเข้าไม่ใช่งูพี่ไม่ใช่งูอ๋อเฮ้ยน้องไก่อะไรอย่างงี้เหรอ
ไม่ใช่ <laughs> คนละไก่กัน เฮ้ยตรงนี้ป้ายเขียนมีกุ๊กไก่เยอะ
ได้ไงก็นี่ไง
เลี้ยวเลย
ก็ไปซื้อไก่มาแล้วไงนี่ไงนี่ไงไก่
อ๋อเป็นคนชอบกินไก่เป็นไก่จริงๆ
กิน ไก่ทอดนี่ไงกินไปแล้วอ่ะวางที่เดิมแล้วกัน ไม่ใช่ครับผมไก่ทอดนะครับผมอ่ะ
ข้างในแซวมา
ไปข่าวต่อไปเลยนะครับผม
เปลี่ยน เรื่องเปลี่ยนเรื่อง
มาดูการสรุปของเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากเพลิงไหม้อาคารและก็สิ่งของภายในอาคารนั้น1 รายครับ
เออเออ ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
เพลิงสงบก่อนรถดับเพลิงถึงที่เกิดเหตุ1ราย
ค่ะ
เพลิงไหม้ยานพาหนะ1รายไฟฟ้าลัดวงจร8รายเพลิงไหม้หญ้าและขยะ1ราย
อืม อ่า นะคะ
จับสัตว์เลื้อยคลาน
อืม
105รายกำจัดรังต่อแตนผึ้ง2 ราย
อ่า อืม อืม
ช่วยเหลือสัตว์3รายและอื่นๆประกอบไปด้วย
อืม ค่ะ
1. ต้นไม้ล้ม1ราย
อืม
กุญแจตกท่อ1ราย
เออ
คนตดไม่ใช่คนติดลิฟต์ขออภัย
เออ
คนติดลิฟต์1ราย รถสตาร์ทไม่ติด1 ราย
เออ คนตดในลิฟต์
คนติดลิฟต์พี่เมื่อกี้สระอิไม่เห็น
<laughs> คนติดลิฟต์นะคะต้องดูกันดีๆนะคะลิฟต์ร่มบจอย
ลมบ่จอยลมบ่จอยเอ้ยดูที่เธอมาเธอใส่
เออเออ คนละลิฟต์กันอันนั้นพี่ลิฟต์ออย
อันนั้นลิฟต์กับออย อยากจะขอเพียงอยากจะขอแค่นิ้วก้อยเธอ
นิ้วก้อยเธอ
เพลงเก่ามากวันนี้เรามา
ค่ะ
RS กันหมดเลย
ใช่แล้วนะคะ
อนันต์บุญนาคลิฟต์กับออย
ต้องขอบคุณเพลงดีๆจาก RS Promotion ด้วย
ใช่ อ่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะช่วงหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรดีครับพี่
ค่ะ ค่ะ เป็นเรื่องของการอ่านหนังสือนะคะ
อ๋อ
เราจะรณรงค์ให้ทุกคนอ่านหนังสือและไปสมัครเป็นสมาชิกกันมีหนังสือมากมายหลายประเภท
ใช่ตอนนี้พักสักครู่ช่วงหน้ามารู้เรื่องการอ่านกันครับ
ค่ะ ค่ะ
จ้าดี